Också liten.
Ja, om du vill.
Ja.
Ja.
<laughs> อ่า
Men du måste ju lägga en påse eller?
Ja.
Tjena, fan vad ryker du? Fan brinner det?
<laughs> อ่าเพิ่นมาเอาหมากบลูเบอร์รี่นะคะทุกคนคนเดียวข่อยจะเอานี่ฝากเพิ่นนำนะคะ
Har du ingen sån?
<laughs>
Va? Har du inte kläder? Se till att ska ha en sån mössa för fan.
โอเค jag tar från
För fan, jag kan sälja halva.
uh, källaren. Hej hej!
Ja, för fan, där bor ju Arvidsson, kommer du ihåg han?
Ja, gubben.
Ja, Sture. Ja, han är ju död. Båda, båda. Hon jobbar i affären, kommer du ihåg, Kerstin?
Men vad, vem bor där nu då?
Ja, Janne. Sonen.
Hans son då?
Ja.
Han har problem med socker va?
Socker, allting han fick.
Ja, han var sjuk hörde jag.
Njurarna. Det är alltid.
นะคะ ลูกค้าคนนี้น่ะเป็นพ่อของหลานเขยพ่อ ใหญ่ฝรั่งนะคะทุกคนเดี๋ยวค่อยเอานี่ให้เพิ่น
Ja, jag vet det, Christer.
กัน
Ja, han bor ju så.
Vänta lite, jag ska
Ja.
se bönor och äta till honom.
Fan, det är någon jävel som stänger dörren hela tiden. Fan, pinne i arslet.
อืม ค่ะทุกคน นี่แหละ ให้เพื่อนเอาไปกินนะคะทุกคน แต่ว่าข่อยเก็บอันนี้หน่อยๆนึง เดี๋ยว ไปเก็บเพื่อซึมซึมให้เพื่อนอีกก่อนนะคะทุกคน นี่แหละ ทุกคนเบิ่งดูหม่องนี้ก็หลายหลาย เบิ่งดูแจกเพื่อนบ้านเบิดนั่นแหละทุกคนเนี่ย เดี๋ยวกลับมาจากเก็บเห็ดก็จะเก็บไปฝากเพื่อนบ้านที่ อ่ามีลูกห้าคน เบิ่งดูทุกคนเพิ่นนะ โอ้ย สิอ่อน ปีนี้น่ะดกกว่าทุกปีเบิ่งค่ะทุกคนเบิ่งซอยข่อยแหน่อือ เบิ่งดูทุกคนสะอ่อนนำข่อยบ่ โอ้ยข่อยสิชวนพ่อใหญ่วันเสาร์หน้าชวนพ่อใหญ่ไปซื้อข้าวเหนียว โอ้ยตาย เพิ่นแหม่จนว่าแก่ พอตำแหม่ทุกคน
Ja visst, och sen Robert ju ofta de åker dit ju.
Ja visst, det gör vi.
Så att det är ju skitroligt.
Ja, det är bra det.
Men han saknar också.
Så
Vad duktig du är.
tack
Du är jätteduktig på att jobba.
<laughs> tack tack <laughs> โอเค
Idag blir ingen blåbärsplockning.
อ่า
Nej.
Nej, skit.
ทุกคนเพิ่นยองข่อยว่าเธอคือเก่งแท้ว่าซั่นค่ะทุกคน เก่งเหรอเนาะเฮ็ดทุกอย่างเอาเองนะคะนั่นแหละบ่เก่งจังใดนี่แหละค่ะข่อยเป็นคนขี้มักย่องคันไผย่องข่อย <laughs> ข่อยก็จะมีความสุขนะคะนะคะนั่นแหละค่ะเดี๋ยวข่อยทอดไข่ดาวก่อนกินไข่ดาว อาหารเช้าเสร็จแล้วเราก็เข้าป่ากันนะคะทุกคน ทุกคนข่อยเฮ็ดกาแฟไปเสิร์ฟเพิ่นจักบาทก่อนนั่นแหละ เพราะว่า อ่าจังใดเพิ่นก็เป็นอ่าปู่ของหลานน่ะปู่ของหลานไผ่อ่ะพ่อใหญ่ฝรั่งนะคะ ที่มีหลานน้อยตัวน่ารักน่ารักนั่นแหละค่ะ <laughs> นั่นแหละ เพิ่นพากันจิบกาแฟเสร็จแล้ว <laughs> เดี๋ยวเบิ่ง
Det ska han ha.
เพิ่นยังเว้าเรื่องว่าจะทาสีบ้านแล้วก็เลยให้นี่มาเบิ่งซอยนะคะ ทุกคนนั่นแหละเบิ่งบรรยากาศด้วยค่ะมื้อนี้บรรยากาศดีดีพ่อใหญ่นี่เพิ่นถามข่อยว่า อ่า เธอตัดผมให้ อ่า แฟนเธอแล้วเธอตัดผมให้ฉันได้บ่ <laughs> เบิ่งหัวเพิ่นด้วยค่ะทุกคน เราหัวละ <laughs> ทุกคนเบิ่งดอกไม้ ดอกไม้เหลืองๆนี่หอมๆเด้อค่ะบ่แม่นต้นน่ะลาเวนเดอร์ดอกแต่ว่ากลิ่นน่ะก็ใกล้ๆเคียงกันอ่าค่ะ เบิ่งดูค่ะทุกคนดอกไม้ข่อย ได้ชื่นชมแบบนี้แหละค่ะทุกคนเพิ่นพากันย่างอ้อมบ้าน ทุกคนเบิ่งดอกอันนี้ข่อยก็งามนะคะนี่แต่ว่าปีหน้าข่อยคิดว่าจะงามกว่านี้ <laughs> ข่อยก็จะเฮ็ดให้มันสวยๆกว่านี้นะคะ ปีนี้ก็เอาซ้ำนี่แหละ
Men vitt, vet du, det stiger. Allting vitt. Det är jävligt, det är väldigt snyggt.
นี่แหละค่ะทุกคนบรรยากาศบ้านนอกสวีเดนนะคะนะคะ แต่ว่าบ้านก็ติดถนนนะคะฝั่งทางนั้นก็ติดถนน แต่ว่าข้างหลังก็เป็นป่าใหญ่คือกันนะคะ คือกันกับฝั่งทั้งนี้ทั้งนี้ก็เป็นป่าใหญ่นะคะ นั่นแหละ <laughs>
Ta samma vita färg överallt.
นะคะ พ่อใหญ่เว้าให้เราฟังว่าให้เพิ่นฟังว่าจะทาสีบ้านใหม่เพิ่นก็เลยอ่าพากัน เลาะเบิ่งนะคะทุกคนบางทีน่ะอาจจะจ้างเพิ่นน่ะมาซอยจั่งซี้ก็ได้นะคะ นั่นแหละ นี่นะคะ ทุกคนมื้อนี้ข้อยบ่ไปเก็บบลูเบอร์รี่ดอกค่ะข้อยจะเข้าป่าไปเก็บเห็ดนะคะ นั่นแหละ คันข้อยไปเก็บบลูเบอร์รี่ คน <laughs> เอฟ ซี คอมเมนต์ว่าข้อยเว้าดูโพดไปเก็บเห็ดดีกว่าข้อยค่อยเว้าดูได้นะคะทุกคนนั่นแหละ หลายคนก็บอกว่ายามใดข้อยสิเซาแคร์คอมเมนต์ลบๆบางทีมันก็อดบ่ได้นะคะทุกคน เอาอั่นหมากเชอรี่ข่อยจั่งใดค่อยค่อยว่าหลุดจากปากนก <laughs> ทุกคนนี่ ทุกคน เชอรี่ต้นเนี้ย เปรี้ยวบ่หวาน เบิ่งดอกกุหลาบช่อนี้ดูค่ะทุกคนป๊าด ที่โถ ช่อใหญ่งามคักแท้ เบิ่งดูค่ะเบิ่ง อื้อสิอ่อนแท้ทุกคน อ๋อ งามคักงามแน่ อ่า
Jag förstår det.
Ja.
De massa jävla elände.
เพิ่นดึงหันพ่อใหญ่พาเพิ่นเข้ามาเบิ่งในบ้านนะคะทุกคนขึ้นไปเบิ่งข้างบนพร้อม <laughs> พ่อใหญ่เว้าให้เพิ่นฟังนะคะว่า อ่าเพื่อนแล้วน่ะเพื่อนต่างวัยนะคะ เพื่อนต่างวัยคนโปแลนด์นะคะที่มาเยี่ยมเราอยู่นี่สองสามครั้งนะคะทุกคนนั่นแหละเขากำลังหาบ้านที่จะซื้อในประเทศสวีเดนแล้วที่นี่พ่อใหญ่ฝรั่งเลยว่าเราจะขายบ้านหลังนี้อยู่จั่งซี้นะคะเขาก็เลยว่าสิซื้อเขาให้ราคาน่ะแปดแสนห้า แล้วที่นี่แต่ว่าเขายังบ่ทันได้ย้ายมาอยู่เขาจะให้พ่อใหญ่กับข้อยน่ะเช่าอยู่นะคะทุกคนเช่าต่อไปจั่งซี้นะคะแล้วทีนี้ข้อยก็เลยบอกว่าผู้ใดสิเป็นบ้ามาเช่าบ้านเจ้าของอยู่สิขายเฮ็ดหยังคันสิมาเช่าอยู่ข้อยว่าจั่งซี้นะคะทุกคนนั่นแหละก็เลยบ่ขายพ่อใหญ่ฝรั่งเลยเว้าให้อ่า เอ่อปู่ของหลานนะ อ่า ปู่ของหลานไผ่ เออปู่ปู่ของหลานสาวฟังนะคะนั่นแหละเพิ่นก็เลยขึ้นมาสำรวจเบิ่งนะคะ นั่นแหละแล้วที่นี่เพิ่นก็พยายว่าอ่าคันทาสีทาหยังแล้วจั่งซี้อาจจะได้ราคาดีก็แปดแสนห้าจั่งซี้นะคะนั่นแหละผู้ใดสิขายเนาะค่ะทุกคนขายแล้วยังสิให้มาเช่าบ้านเจ้าของอยู่อ่าเฮาก็ส่งธนาคารต่อไปสิบ่ดีกว่าติแม่นบ่ค่ะทุกคนความหมายของข่อยกับพ่อใหญ่ที่จะขายบ้านหลังนี้ก็คือให้เราได้ปลดหนี้ปลดสินแล้วที่นี้ถ้าข่อยก็จะไปอยู่อ่าหม่องที่ราคาถูกนะคะ นั่นแหละแม่นบ่ซั่นค่ะสมมุติว่าถ้าข่อยเช่าบ้านเจ้าของอยู่ถ้าข่อยก็ได้เฮ็ดงานเวียกหนักอยู่คือเก่าแม่นบ่ค่ะทุกคนนั่นแหละก็มันก็ส่ำว่าเช่าเบิ่งดูคันเงินเดือนละ แปดพัน ค่าน้ำค่าไฟก็ตกไปเดือนละหมื่นสองหมื่นสามอยู่แล้ว แม่นบ่ทุกคนนั่นแหละจะมาเช่าเฮ็ดหยังเฮาก็ผ่อนธนาคารไปมันก็เป็นของเฮาอยู่แล้วถ้ามื้อใดถ้าแต่ข่อยหา บ้านอยู่ได้หรืออพาร์ตเมนต์อ่าถูกๆอยู่ได้หมายถึงว่าก็บ่แม่นอพาร์ตเมนต์ถูกๆทุกมื้อนี้บ่มีดอกอพาร์ตเมนต์ถูกๆนั่นล่ะค่ะหมายถึงว่าบ้านหลังน้อยก็นี่ราคาอยู่ที่ประมาณอ่าถูกๆลงสินะคะอาจจะย้ายอาจจะขายนะคะทุกคนคือตอนนี้น่ะ ก็วางแผนเลยว่าจะขายอยู่แล้วล่ะค่ะเพราะเพราะว่าก็อยากปลดหนี้ซอยพ่อใหญ่ให้ก็อยากปลดหนี้ปลดสิน แต่ว่าคันขายแล้วสิให้เช่าบ้านเจ้าของอยู่เนี่ยมันก็เป็นไปบ่ได้แม่นบ่คะทุกคนนั่นสิขายเฮ็ดหยังนั่นล่ะค่ะคันขายแล้วก็คือจะบ่มีภาระเรื่องการอ่าพาฟืนดังฟืนดังไฟค่านั่นค่านี่จะได้อ่ายากแบบนี้นะคะนั่นล่ะค่ะก็เลยตัดสินใจปฏิเสธไปข่อยก็บ่ได้เว้าให้ทุกคนฟังงวดสุดท้ายนั่นแหละที่เพิ่นอ่ามากินข้าวนำนะคะเพิ่นมาแวะแล้วเพิ่นก็เลยเว้าเรื่องบ้านนี่แหละนะคะที่บ่ได้เว้าให้ฟังก็เพราะว่าบ่ได้อ่า ว่าจะขายนะคะคันขายแบบให้เช่าบ้านเจ้าของอยู่ก็ก็ก็บ่ขายนะคะทุกคนนั่นแหละค่ะก็อยู่ที่นี่ต่อไปนะคะ <laughs> เอาล่ะค่ะ
Du fotografera mig nu.
Va?
Hej då!
Ja, hej då.
Hej då.
Tack snälla för att köpa blåbär.
Jag kommer flera gånger.
Ja, för fan, men vi hörs sen.
Okej.
Ärtorna, men tack för ärtorna då.
Ha det bra.
Det var snällt. Ha det bra.
Ja, visst. Ha det bra, hej.
Hej då.